รถคันนั้นน่ะมันคือรถสปอร์ตนะ นายต้องขับมันให้เหมือนกับรถสปอร์ต ถ้าจะขืนขับเหมือนกับรถตักดิน รถมันจะรวน เข้าใจนะ ลองเปลี่ยนเกียร์ที่ 5,000 รอบต่อนาที ไม่ใช่ 2 ขับแบบนักเลงหน่อย แรงและแน่น หมดปัญหาแน่
แกจะบอกว่าฉันไม่มีปัญญาขับรถตัวเองงั้นเหรอวะ
<coughs> ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมโอเค วันนี้ยินดีต้อนรับสู่ ช่อง Teacher Biker อีกเช่นเคย <laughs> วันนี้ก็ กำลังจะขับรถไปทำงานครับ อ้าว ลืมติด สายหมวกกันน็อกว่าอยู่อะไรมัน กระทบกับหมวก เช้าๆก็บรรยากาศดีครับผม วันนี้ไปทำงาน เช้าเพราะว่า มีเวรยืนเวรหน้าโรงเรียน <laughs> ตอนนี้ 6:28 น.กับระยะทางอีก 30 กิโลเมตร เราต้องไปสแกนหน้าให้ทันครับ <laughs> เรามาลุ้นกันว่าผมจะไปทันไหมวันนี้ โอเค บรรยากาศสวยงาม <coughs> เดี๋ยวขอวอร์มเครื่องสักหน่อยก่อนค่อยซิ่ง <laughs> ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนกลับมาใส่ท่อเดวิลเหมือนเดิมแล้วครับ <laughs> รู้สึกว่าเสียงมันจะนุ่มกว่าเพราะกว่าด้วย ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อำเภอท่ามะกานะครับ จังหวัดกาญจนบุรี สถานที่ทำงานก็โน่นนะอยู่ที่บ้านโป่ง <laughs> ราชบุรีครับ ทำงานข้ามจังหวัดเลย <laughs> แต่มันก็เป็น รอยต่อระหว่างจังหวัดนะครับผม ระยะทางก็ไม่ไกลมากเท่าไหร่ ตอนนี้เราก็ไปเส้นทางธรรมชาติเหมือนเดิมครับ <laughs> ก็คือทางลัดนั่นเอง บางทีถ้าเราออกไปถนนใหญ่เนี่ย มันจะไกลกว่าเดิมครับ ทางนี้ก็ช่วย เซฟน้ำมันหน่อย เพราะว่ารถค่อนข้างจะ สำหรับผมผมว่าเปลืองน้ำมันนะไอตัว 650 เนี่ย <laughs> เพราะว่าเมื่อก่อนผมขับนินจา 300 รู้สึกว่าน่าจะประหยัดกว่านี้ครับผม ปกติผมไปทำงานเนี่ยระยะทางก็ประมาณ 25 กิโลเกือบ 30 ไปกลับก็ตีไว้ 50 ก็แล้วกันครับ เมื่อก่อนขับนินจา 300 นะค่าน้ำมันจะอยู่ ตกประมาณอาทิตย์ละ 300 ไม่เกิน 350 บาทครับเพื่อน ตอนนี้มาขับตัว 650 นั้นน่าจะอยู่ประมาณ 500 อ่ะอาทิตย์หนึ่งเติมเต็มถังมาเลย 500 520 530 ก็ไป <laughs> น่าจะได้ประมาณ 5 วันครับ วันศุกร์เนี่ยเหลือขีดเดียว จะกระพริบแล้ว <laughs> ผมว่าน่าจะพอๆกับรถเก๋งนะเมื่อก่อนผมขับ รถเก๋งมาทำงาน ก็ตกประมาณอาทิตย์ละ700ตอนนี้บอกว่า ขับรถเครื่องดีกว่าจะได้ประหยัด <laughs> ประหยัดลงนิดหน่อย โอ้โหเราก็ชิลเหลือเกิน โอเค งั้นขอซิ่งก่อนครับผม ตอนนี้ 6:32 แล้ว ไม่รู้ว่าเสียงลมมันจะเข้าขนาดไหนนะครับ น่าจะเป็นที่หมวกด้วยหรือเปล่าไม่รู้หมวกกันน็อกเราก็ไม่ค่อยมาตรฐานเท่าไหร่ <laughs> หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม <laughs> ถ้าถึงตอนนี้ได้อยู่ประมาณ200 ซับ <laughs> กำลัง เพิ่งเริ่มทำด้วยครับผม <coughs> ถ้าถึง500 ซับเมื่อไหร่ผมจะไปซื้อตัวอะแดปเตอร์ใหม่ละ <laughs> จะได้เป็นกำลังใจในการ คัดสรรคลิปออกมาเรื่อยๆครับ <coughs> โอเค เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาพูดถึงนะครับ แรงบันดาลใจในการไปทำงาน <laughs> สำหรับของผมนะ เพราะอะไรทำไมถึงอยากไปทำงานทุกวันเลย <laughs> ผมว่าคำตอบก็คงไม่ไกลเจ้าตัวนี้ครับผม <laughs> คือการได้ขับรถไปทุกวันทุกวันนะครับ ปกติอยู่บ้านเนี่ยไม่ค่อยได้ออกเลยจอดเสาร์อาทิตย์ <laughs> เวลาไปกับแฟนก็เอารถยนต์ไปดีกว่า แฟนก็ร้อนอะไรบ้าง ผมก็ร้อนนี่แหละไม่ใช่หรอก <laughs> ก็เลยออกรถยนต์สบายกว่า <coughs> นี่เราได้ไปทำงานช่วงเช้าก็โอเคครับผมไม่ร้อนมาก ไม่ร้อนเลยแหละ <laughs> แล้วเวลาเลิกงานตอนเย็นก็โอเค 4-5 โมงอากาศไม่ค่อยร้อนแล้วครับ <coughs> นี่คือแรงบันดาลใจอย่างเดียวเลยในการไปทำงานของผมนะ <laughs> ปกติโคตรขี้เกียจเลย ครับ อันนี้น่าจะรถตู้รับส่งนักเรียนนะ ไม่รู้โรงเรียนไหน โรงเรียนที่ผมสอนหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> จะเลี้ยว กลัวเด็กๆจะวิ่งข้ามเนี่ยแหละครับ โอ้โห <laughs> ตอนนี้เราก็ไปทางลัด ออกไปถนนหลักนะครับ 34 แล้วครับเพื่อนๆ โอ้ my god มันก็เป็นเขตหมู่บ้านคนด้วยแหละ ไม่กล้าขับเร็วเท่าไหร่ กลัวมีหมามีอะไรออกมาตัดหน้าครับ <coughs> โอ้ พระอาทิตย์มันก็แยงตาซะเหลือเกิน <laughs> มืดเลย นี่ออกมาแบบนี้เนี่ยตกใจเลยนะครับ <laughs> แล้วเราก็ตีโค้งมาซะเร็วเลย ข้างหน้ามีโค้งครับผมแซงหรือไม่แซงดีนะ โอเคแซงดีกว่ารีบ <laughs> ครับ ผมมีความคิดว่าอยากไปเรียน คอร์สสอนอยู่นะครับ เพราะว่าตั้งแต่ซื้อรถมาเนี่ย ไม่รู้ว่าเวลาเข้าโค้งเนี่ย ยังไม่ค่อย อันนี้เท่าไหร่ยังไม่กล้าเข้าโค้งครับผม กลัวจะแหก <laughs> ตอนนี้มี อยากจะเปลี่ยนแฮนด์รถครับผมอยากจะใส่แฮนด์หมอบลงกว่านี้นิดนึง มันจะช่วยให้ท่านั่งเนี่ย หมอบขึ้นเหนื่อยขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะ <coughs> เห็นใน Shopee Lazada เนี่ยเยอะเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าซื้อมาแล้วมันจะดีแค่ไหนครับ แต่ว่าอยากได้แบบยี่ห้อที่มันแบบ ใส่ตุ้มแฮนด์เดิมได้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันต้องแปลงใส่ไหมหรือว่ามันใส่ได้พอดีเลยครับ หาก ใครที่ ใส่แฮนด์หมอบอยู่ช่วยแนะนำด้วยนะครับผมว่ายี่ห้อไหน เพราะเมื่อก่อนผมเคยซื้อมาใส่ไอ้ตัวนินจา300อ่ะ แล้วมาใส่ตุ้มแฮนด์เดิมไม่ได้ทีเนี้ย มันที่ค่อนข้างที่จะแฮนด์มันสั่นครับ ขับไปไกลๆนะโหมือชามือแดงหมดเลย ขนาดตอนนี้ใส่ตุ้มแฮนด์เดิมมันยังสั่นแบบมันไม่สั่นหรอกแต่ว่า ฝั่งที่ จับคันเร่งอ่ะ ถ้าขับนานๆเนี่ยมือชาเหมือนกันครับ มีรถไหมเอ่ย โอเคไม่มีครับผม โห38แล้วครับเพื่อนๆ <laughs> ขี่ชิวเกิน ไม่หายไปไหนแล้วไม่รู้อยู่นี่เอง เดี๋ยวผมต้องหาซื้อกับข้าวอะไรกินนิดนึงก่อนหิวข้าวครับผม <laughs> วันนี้นึกอยากจะกินข้าวเหนียวไก่ย่างไม่รู้ว่าร้านประจำเขาจะ ขายหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองขับไปดูก่อน ตอนนี้เราก็มาถึง ถนนเส้นหลัก แล้วนะครับ แต่เบาๆกันดีกว่า ชาวบ้านจำรถเราได้ไอ้นี่แหละที่มันขับรถเร็วๆเสียงดังโอ้โหทีนี้ก็แย่เลย <laughs> นี่ไง วันนี้ร้านประจำเรามาซะด้วย เดี๋ยวจอดซื้อไก่ย่างก่อนครับ ชึบชึบชึบอ้าวคันนี้ยังไงเอ่ย ใช่ครับ
มันออกวันที่ 1ไม่ใช่หรอ
ตอนนี้ก็ 6:42 แล้ว เรายังจะต้องแวะซื้อน้ำแข็งอีกรอบหนึ่งด้วยครับ เดี๋ยวเราไปแวะซื้อน้ำแข็งก่อน น่าจะแวะปั๊มข้างหน้าเนี้ยนะครับ มันคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วมัน จอดรถสะดวกด้วยปั๊มเนี้ย แต่ว่าน่าจะ ปิดกิจการไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยเห็น ปิดไปหลายวันแล้วครับ มาเติมทีก็น้ำมันหมด <laughs> ปั๊มก็ใหญ่นะ แต่น้ำมันหมด เร็วครับลูกพี่เร็วเร็วผมรีบ <coughs> ชึบ โอเคครับผมเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมก็จะไป ซื้อน้ำแข็งก่อน เสบียงสำคัญเลยครับ